สวัสดีครับพบกับช่องบ้านสวนผักชะอมครับแต่วันนี้เราพามาดูต้นชะอมหลังจากที่เราปลูกไป1สัปดาห์ ว่ามันจะ มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับตอนนี้ก็เริ่มแตกตา คือติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะเนี่ยก็คือ ที่มันแตกออกมานะครับตอนนี้ ก็ผ่านไป1สัปดาห์ นะครับที่เราปลูกต้นไป ตอนนี้ก็เริ่มแตกตาแตกหน่อขึ้นมาแล้ว ถือว่าติดแล้วนะครับ ถือว่าติดแล้ว คือถ้ามองระยะอย่างนี้ก็จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เราต้องพาไปดูเนี่ยครับตอนนี้เริ่มติดแล้ว นี่ครับ เริ่มติดตา เริ่ม แทง หน่อออกมาแล้วนะครับให้เราเห็นแล้ว นะครับเดี๋ยวเราพามาดู ก็ ก่อนหน้านี้ที่เราปลูกไป1อาทิตย์ ก็แทบไม่ได้รดน้ำเลยเพราะว่า ฝนตก ทุกวันเลยมีวันนี้ยังไม่ตก นี่ครับ ติดแล้วเราปลูกไปแล้วก็จะใส่ ขี้วัวขี้ควายแล้วก็เอาฟางกบไว้แล้วก็รดน้ำ ให้มันชุ่มชื้นตลอดแป๊บเดียวติด นะครับ อาทิตย์หนึ่งผ่านไป หลังจากที่เราปลูกต้นไปนี่ครับ นี่ดูนี่ ติดแล้ว ติดแล้วนะครับไม่ตาย บางต้นมีตายแต่ว่าของเรายังไม่เจอต้นตายเพราะว่าที่เรา ซื้อกิ่งพันธุ์มาคือเขาคัดมาให้ ก็คือจะดู รากที่มันสมบูรณ์แล้วค่อยตัดนะครับ บางเจ้าก็ เร่ง เพื่อรีบขายเพราะว่ายอดชะอม กิ่งพันธุ์ชะอม ขาดตลาด บางคนเขาก็ รีบตัด รากยังไม่สมบูรณ์ก็รีบตัดมาขาย เพื่อ ราคาดีช่วงนี้ นะครับ ติดแล้วนี่ครับพอดู เดี๋ยว ผมจะ ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่า ผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อให้ คนที่สนใจนะครับดูว่า มันเป็นยังไงปลูกชะอม นะครับมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด ปลูกก็ติดแน่นอน ไม่ตาย เท่าที่เดินดู ก็250ต้นยังไม่มีต้นไหนที่เหี่ยวหรือว่าตายครับส่วนมากก็จะเริ่มแตกตา แตกยอดอ่อนออกมาแล้วครับ แต่เรามาอัปเดตดูว่า เราใช้ระยะเวลา กี่ สัปดาห์ ถึงจะ มียอดออกมาแล้วก็พร้อมที่จะตัดได้ นี่ครับเราพามาดู อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าต้นมันต่ำอยู่ แล้วเราก็จะอัปเดตดูเรื่อยๆ ให้ดู ถึงการเปลี่ยนแปลงของ ต้นชะอม นะครับ ว่าจะยังไงเนี่ยครับ มันก็จะเริ่มแตกดีมากเลยดูต้นนี้3 4 5ตาที่มันแตกออกมา เนี่ยครับ ให้ดู ก็สำหรับ ใครที่อยากจะลองปลูกแนะนำเลยลองปลูกหน้านี้หน้าฝนแล้วเราจะไม่ค่อยได้รดน้ำนี่ครับ ดูกิ่งนี้แตกดีมาก แตกดีมาก ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูว่ามันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ยังไงถึงจะเป็นเหมือนส่วนนั้นได้แต่ว่าไอ้ส่วนนี้ก็ประมาณ20 ปีได้แล้ว ต้นพวกนี้20 ปี มันโตขนาดนี้ไปแล้วครับ นี่ครับสวน อันนี้ก็ฝนตกทุกวันน้ำในบ่อเราก็จะเต็มมา เราก็จะไว้รดน้ำช่วงหน้าแล้งนี่ครับส่วนนี้ปลูกมา20 ปีแล้ว20 ปีเนี่ยครับ ให้ดู ก็ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามา มาทักทายกันได้ครับสอบถามเข้ามาอยากรู้วิธีการขั้นตอนยังไง ก็หรือมาคุยกันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ว่าแต่ละที่ทำยังไงอะไรยังไง อย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พามาดู หลังจากที่เราปลูกไป1 สัปดาห์ ว่า ต้นพันธุ์ชะอมเป็นยังไงมั่งมีความเปลี่ยนแปลงยังไงเนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูหลังจากที่ มันเริ่มมีใบมีอะไรแล้วเงี้ยครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ